สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีครับ
ATHCHANNEL นะครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับการ reaction รายการ Variety นะครับผมก็ เดือนนี้ออฟกันออกมาส่งรายการเลยทั้งมาเล่นGUNเถอะของน้องกันแล้วก็
ใช่แล้ว กิ๊ก
รสมือแม่
อืม
special ซึ่งเป็นรสมือแม่เนี่ยเป็นตอนที่เป็น ช่วงวันเกิดของน้องออฟพอดีก็เลยพาไปรสมือแม่ของแม่ออฟมาออฟแล้วก็มีน้องกันมาแข่งคราวนี้เป็นการแข่งกับออฟ
จำได้ว่าครั้งที่แล้วน้องกันเคยไปหาแม่ที่บ้านแล้วถามสักอย่างว่าเมนูประมาณไหนที่พี่ออฟชอบทานใช่ป่ะ
ใช่ใช่ตอนที่แบบว่าในรายการมาเล่นGUNเถอะโทรไปหาแม่แล้วก็ทำออกมาตอนที่ KFC ตอนนั้นแล้วก็ทำ
เออ อืม ก็คือไม่กินเผ็ด
ประมาณนั้นทีนี้ก็คือต้องไปบุกบ้านแม่แต่ทีเนี้ยรายการนั้นน่ะมาทีเนี้ยรายการก่อนหน้านั้นคือมาเล่นGUNเถอะเป็นมาเล่นGUNเถอะ special เป็นแฟนพันธุ์แท้ของน้องกันก็มาเหมือนกันก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราเรียงสองอันแต่เอามาเล่นGUNเถอะขึ้นมาก่อน
อืม โอเค
แล้วเดี๋ยวรสมือแม่ของที่มีแม่ออฟเนี่ยเดี๋ยวไปที่หลัง
ต่อไปคลิปต่อไป
ต่อไปตอนแรกกะจะทำตอนช่วงวันเกิดแต่สุดท้ายมันไม่ทันพอดีเพราะรายการมัน on ตอนวันเกิดพอดีเลยก็รู้สึกว่าโอเคงั้นทำทันแล้วก็เดี๋ยวเรียงรายการแล้วกันก็เอามาเล่นGUN เถอะก่อนแล้วค่อยเป็นรสมือแม่นะฮะก็อาทิตย์ต่อไป
อืม อืม ครับ
ก็เป็นแบบนี้ทีนี้ก็อันนี้คือรายการมาเล่นGUNเถอะเป็นแฟนพันธุ์แท้น้องกันอันนี้ก็
ใครมาร่วมรายการอ่ะ
ส่งคนที่แฟนพันธุ์แท้มาก็คือออฟต้องมาแน่ๆอีกสองคนคือ
อืม
godji
อ๋อแม่ godji
คือคุณแม่ แล้วอีกคนนึงก็คือน้องอาร์ม
อืมอามแชร์
น้องอาร์มก็คืออาร์มแชร์ก็คือเป็นแก๊งเดียวกันนั่นแหละคราวนี้มาแข่งกับใครเป็นแฟนพันธุ์แท้น้องกัน
โอเค
ดูสิว่าป่าปีจะเป็นแฟนพันธุ์แท้จริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นแฟนตัวจริงหรือเปล่า
ใช่อ่ะ
จะชนะหรือเปล่าโอเค
ก็คือมีคู่แข่งสามคนแล้วก็มาแข่งว่าใครจะเป็นแฟนพันธุ์แท้น้องกัน
ใช่แล้วน้องกันจะมีความแบบโกงคะแนนให้ป่าปีหรือเปล่า ดู
จะมีความเป็นธรรมหรือเปล่า
จะมีความเป็นธรรมหรือเปล่า โอเคครับก่อนอื่นขอขอบคุณทาง GMMTV นะครับที่มีคอนเทนต์น่ารักน่ารักอย่างนี้ออกมาแล้วอนุญาตให้เรา reaction ได้โอเคต่อไปไปดูรายการมาเล่นGUNเถอะนะครับ special ของน้องกันนะครับผมไป วันนี้สปอนเซอร์เป็นอะไรนะ
วันนี้นะครับเกมของกันก็คือแฟนกันพันธุ์แท้
โอ้โห
ชนะไปเลยสบายสบาย
KFC อยู่แล้ว
ป๊อปปี้ฮันนี่ป๊อปปี้ฮันนี่
มึงเนี่ยนะ ไม่รู้อะไรเลยไม่รู้อะไรเลย มาเล่นGUNเถอะ สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนมาเล่นGUNเถอะนะครับกลับมาอีกครั้งแล้วมาเล่นGUNเถอะเป็นแบบว่า Special EP เพราะว่าครั้งนี้
คือเขาดูเด็กเลยเนาะเขาดูแบบสดใสตลอดเวลา
พิเศษมากๆกันนะครับจะชวนเพื่อนๆนะครับที่รู้จักกันมานานนะครับ แล้วกันคิดว่าเขาคนนั้นคนนี้ คิดว่ารู้เรื่องกันมากที่สุด รู้ลึกรู้จริงงั้นเราไปเจอเขากันดีกว่า โอ้โห เอ๊ตอนนี้ครับกันก็อยู่กับปาปี นี่ปาปี
แล้วก็มามี
มามีแล้วก็พี่อา พายุ เห็นพี่ๆแม่ๆนะครับมารอกันนาน
โอ้โหใช้พี่พี่แม่แม่
พี่พี่แม่แม่โอเคพี่พี่แล้วก็นี่แม่
ใช่ครับเห็นพี่แม่เนี่ยมันรอกันนานกันก็เลยสั่งของมาให้กินด้วยให้มี KFC แต่ก่อนที่เราจะกินเนี่ย
ทำไม
เพราะว่าเราเนี่ยเพิ่งผ่านปีใหม่มา เราอยากให้เล่าเรื่องชีวิตชีวาของแต่ละคน
ชีวา
มีชีวามีแต่ชีวิตไม่มีชีวา
เราจะมีชีวิตชีวาด้วย KFC
คือไม่ก่อนอยู่เนี่ยสบาย
เราไปทำอะไรมาบ้างปีใหม่
ก็บอกว่า
มองหน้า
โปรดิวเซอร์
ไม่รู้ไงเอาของ
แม่น่าจะมีเรื่องเยอะไง
โอ้ไหนออกเอาน้อยออก ไว้
ไปคนแรก
ถ้าเรื่องเธอเด็ดมากปุ๊บฉันสามคนไม่ต้องเล่าแล้ว
ไม่มีอะไรเลย ก็มีก่อนปีใหม่ก็ไปถ่าย Armchair ใช่ไหมแล้วก็ช่วงก่อนปีใหม่จริงๆอะช่วง27 28 29ก็ไปกับแม่ไปเที่ยว
ไปเที่ยวทำอะไรกันบ้าง
ไปเที่ยวก็กิน
นอน
นอนกินนอนถ่ายรูป
สั่ง KFC มากินด้วย
โอ้ย
ใช่
เปลี่ยนเสื้อผ้าถ่ายรูป
สนุก
ขาต้องรักอ่ะ
เพราะว่าหลังจากนั้นปุ๊บกลับบ้านก็คือเศร้าเลยเพราะว่าไม่มีเพื่อน จริงๆเพราะว่าไปเที่ยว27 28 29 30 31 1อยู่บ้านเฉยๆเลยนอนใช่ปกติปีใหม่ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วจะอยู่บ้าน
อยู่ครอบครัว
อ่ะผมบ้างปีใหม่ผมไปเชียงใหม่ ไปบ้านย่าไปนั่งคุยกับย่านู่นนี่นั่น
ซึ่งไม่ยากเลยนะยากแต่
ไม่นอนเลยเหรอย่าแข็งแรงว่ะไม่นอนไม่หลับอะไรเลย
ย่าบอกว่าคุยเสร็จคุยเดินไปหลังบ้านเต้คุยกับคนเยอะมันก็เหนื่อยเนาะ เขาบอกบางทีก็เหนื่อยอ่ะแต่ว่าก็อยากคุย
เขาเหงาเขาเหงาใช่
แล้วก็ดึกๆอ่ะชวนว่ายน้ำว่ายน้ำว่า
แล้วปีก็ลงไปว่ายเหรอ
ลงน้ำลงไปว่ายกับย่าเลย
ปอดบวมปะ
ไม่รู้ย่าเขาแต่ย่าพอขึ้นมาโทรศัพท์เข้าเลย
ว่า
สั่น
เชียงใหม่มันหนาว
ส่วนกันเนี่ยก็ไปสมุยมาไปเที่ยวมากับเพื่อนๆครับ
สมุยจะลุกเป็นไฟไหม
อุ้ย
อุ้ย
ถ่ายรูปน่ารักจัง
แล้วก็ไปแบบว่าขับรถเล่นกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็นอนดูหนัง
แล้วเปลี่ยนกี่ชุดเปลี่ยนกี่ชุด
ก็เปลี่ยนแล้วก็
แล้วนี่เปลี่ยนกี่ชุดไหนดูซิดูเสื้อซิเปลี่ยนกี่ชุด
OG ไม่รักไม่ลงนะ OG เนี่ย
เป็นส่งเกรฮาวนะเขาแบบเขาออฟกันที่สุดเพราะว่าเหมือนกับ OG มากเลย
วันนี้นะครับพี่กันชวนพี่ๆแม่นะครับมาที่นี่นะครับก็เพื่อจะได้มาเล่นเกมกัน แต่ก่อนอื่นที่เราจะเล่นเกมเนี่ยกองทัพเนี่ยเขาต้องเดินด้วยท้อง เห็นตรงหน้าไหมคืออะไร
นั่นอะไรนะ
นี่เลยครับ KFC นะครับชีซ่านะครับเมนูยอดฮิตกลับมาอีกครั้ง แต่กลับมาคราวนี้นะครับจัดเต็มให้เน้นๆ
ต้องมาสั่งที่บ้านแม่ตรงนี้สาขา
ราดซอสนะครับชีซ่าชีส
คนเห็นแบบว่า
ระดับพรีเมียม
อยากจะกินอะ
กัดเข้าไปเนี่ยเหมือนเราได้กินทั้งไก่ทอดนะครับแล้วก็พิซซ่า KFC ชีซ่าคุณภาพจัดเต็ม ราคาเพียงชิ้นละ 39 บาทเท่านั้น ว้าว
ว้าว ว้าว ว้าว ว้าว
KFC ชีซ่าคุณภาพจัดเต็ม ราคาเพียงชิ้นละ 39 บาทเท่านั้น ว้าว
ว้าว ว้าว
ว้าว
ว้าว ว้าว ว้าว โอ้แต่คิดถึงมากเลยเมนูเนี้ยเคยกินมาแล้ว แต่ว่าได้กลับมากินอีกครั้งหนึ่งมันว่า เฮ้ยหวนคิดถึง
ใช่ ปีนึงมันจะมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
หรอ
ใช่เพราะปีที่แล้วอ่ะผมจำได้ว่าผมเคยกิน
ผมก็ชอบกินเพราะปกติผมอะชอบกินชีส แล้วก็ต้องบอกว่าตัวเนี้ยคือมันเหมือนแบบได้ 2 in 1 มีทั้งไก่กรอบใช่ไหมแล้วก็เหมือนกินไก่ด้วยกินพิซซ่าด้วยนะครับผมซอสก็เป็นแบบชีสเยอะ
ออฟได้มีโอกาสไปถ่ายโฆษณากับกัน
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
วันนั้นก็แบบตกใจมากว่าเฮ้ยกลับมาจริงๆเหรอ แล้วพอได้กินเฮ้ยรสชาติเหมือนเดิม
เปียบ
ไก่ยังกรอบเหมือนเดิมคุณภาพชีสยังพรีเมียมเหมือนเดิมและซอสนี่ก็เข้มข้นเหมือนเดิมพูดแล้วอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวพวกเราทั้ง4คนเนี่ยจะเล่นโฆษณาให้ดู KFC ชิซ่า
กลับมาแล้วเหรอ กลับมาแล้ว ของจริงปะเนี่ย
KFC ชิซ่าชีสชีสชีสชิซ่า
ซอสชีซ่า
ทอดกรอบ
ซอสก็เข้มข้น
หอมกลิ่นชีสเหมือนพิซซ่า
แต่เนื้อเน้น
ๆมีความยืด
อร่อยมาก เป็นไงบ้างครับทุกคน
คนคิดคอนเทนต์แบบว่า
รสชาติที่คุ้นเคย
39 บาทคือคุ้มมาก
ๆชิ้นบาลักก้าค่ะพี่ดูสิ
และถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากอร่อยเหมือนพวกเรานะครับแต่ไม่อยากออกจากบ้านเขามีบริการนะครับ KFC Delivery นะครับสามารถสั่งผ่านช่องทางออนไลน์ KFC แอปพลิเคชัน เว็บไซต์ หรือโทรสั่งนะครับ 1150 ได้เลยจ้า KFC นะครับการันตีความปลอดภัยในทุกๆขั้นตอน การส่ง KFC ชีซ่ามั่นใจปลอดภัย 100% และที่สำคัญนะครับมีขายถึง 27 มกราคมนี้เท่านั้น
27ก็เลยวันเกิดผมไปแค่7วันเองเลยก็เลยวันเกิดผมไปแค่7วันเองเลย
บอกใคร
เขาไม่เอาไก่ให้เธอหรอกเขาจะเอาไก่ให้เธอมากกว่า
ศิวกร
ทุกคนพร้อมหรือยังที่จะเล่นเกม
ตายมีเกมว่ะ
มันมีเกมมาเล่น
มีเกมมาให้เล่น
ใช่ วันนี้นะครับเกมของกันก็คือแฟนกันพันธุ์แท้
โอ้โห ชนะไปเลย
สบาย
วันนี้เราจะได้รู้ว่าใครเนี่ยจะเป็นแฟนกันพันธุ์แท้ และคนนั้นเขาก็คือ
ใครอ่ะ
คือ ว้าวว้าวว้าวโอเคไปเลย ตอนนี้นะครับ
ถ้าแฟนกันหรือว่าใครถ้าพันธุ์แท้ไม่รู้
โหดี
เกม ภาพ3วินะครับเราจะมาดูกันว่าใครจะเป็นแฟนกันพันธุ์แท้พร้อมหรือยังครับ
พร้อมไหมครับ
ภาพเราจะมีทั้งหมดคนละ5ภาพเราจะมาดูกันว่าใครจะได้คะแนนแต่ว่าเวลาคุณตอบเนี่ยจะมีเวลาแค่3วิที่จะได้คิดนะครับภาพแรกนะครับคุณออฟ
ออฟ
ครับ
พร้อมครับ
1 2 3
โกมินกุมารโกมินกุมาร
โอ้ง่ายอ่ะ
โกมินต้องของแหลม
คนอาจจะ
เกาะกายสิทธิ์เกาะกายสิทธิ์
ไอ้โกมินมันหัวเม่นนี่หว่า
มึงกูอยากออกจากรายการนี้แล้วอ่ะ
ต่อไปแม่ godji 1 2 3
โกมินกุมาร
โอ้ อันแรกเอามาหลอก
อุ้ยกูตอบไม่ได้แล้วอ่ะ
โอเคครับพี่อาร์มตามพี่อาร์มนะ1 2 3
อันธการ
ถูกต้องนะครับ
กูโดนหลอกอยู่คนเดียวในเกาะกายสิทธิ์
ปะปี1 2 3
เออเวอร์สกาย
ไม่ใช่
อันนี้นะครับ
ที่มีลูกอ่ะเด็กผู้หญิงอ่ะ
แม่วัยใสเป็นรับเชิญ
แล้วนี่จำได้หมดเลยอ่ะหนูวันๆคือว่างมากเลยเหรอ
ก็มันมีน้องเจนอ่ะ
เอาเวอร์สกายไปเล่นเป็นหมอฟันตอนไหน หมอฟันแม่ก๊อตนะ1 2 3
ไอ
ภาคแรกหรือว่า
ภาคสอง
พูดให้ถูกพูดให้ตรง
ภาคด้วยภาคหนึ่งหรือภาคสอง
ภาคสอง
มีเมฆอ่ะมีเมฆไม่ได้เป็นอันนี้ฟ้าครึ้มมั้ง
นั่นก็คือ กิฟเต็ดภาคสองครับ
เฮ้ยฉันก็ว่างเหมือนกันฉันก็ดูหลายอัน
ต่อไปแบบปีนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่อาร์ม
อะไรก็แบบตี
เอาเปรียบอ่ะ
โกง
ไม่ได้คะแนนหน่อยไม่ได้เลย
พี่อาร์ม1 2 3
MV ไหม
เฮ้ย
MV
หมดเร็วจังเลยอ่ะหมดเร็วจังเลยอ่ะไม่ให้
MV
เลยอ่ะ
นี่คือ MV นะครับ
พระเอกลำลองไง
จำลอง
ใช่มันคิดอยู่ว่าในเรื่องหรือ MV นี่มันคือ MV
ปะปี1 2 3
1 2
ปั๊ปปี้ฮันนี่ปั๊ปปี้ฮันนี่
ไม่ใช่ Secret Seven
เนี่ยนะ ไม่รู้อะไรเลยไม่รู้อะไรเล
อย่างไรนะ
Secret Seven Secret Seven
มีปันอันนั้นปันปัน
ปันปัน
ต่อภาพมันเล็ก
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
เล็กอ่ะเฮ้ยมันเริ่มโกรธแล้วเริ่มโกรธ
โกรธ
แล้วโกรธแล้ว
1 2 3 1 2
ปรับปีนี่
ไอ้นี่ อันแรกอ่ะอันแรกอ่ะรู้
อันแรก
เนี่ยมันยังเป็นแบบสั้นอยู่เลย
รุ่นพี่
รุ่นพี่ Secret Love ปีฮันนี่ซีซั่นหนึ่ง
1 2 3
Gifted
ซีซั่น
2ไอ้หนึ่งเอิญไอ้หนึ่งเอิญตอบไปแล้ว
Gifted ซีซั่น1ครับ
มาเดี๋ยวดูจะเอาคะแนน
ดูถ้าอันนี้มึงไม่ได้มึงโง่มากเลย1 2
เล่นด้วยกันอ่ะ
โอ้โหคนละทีเดียวกันออกอากาศ 3 ทุ่ม 25
ออกอากาศไปยัง
ไปแล้ว
ต่อไปแม่ครับ
โอ้โหเจ้าตัวยังคิดเลยอ่ะ
1 2 3
ทฤษฎีจีบเธอ
Special
ตอนพิเศษ
Special Edition 2
Special เป็น special
โอเคถูกครับถูก
น้ำลายจะไหล
พี่อาร์ม1 2 3
รุ่นพี่
ไม่ใช่ไอที่อยู่เอเ
เอ้ามองคนซ้ายเป็นกั้งอ่ะ
สะพานฟ้า
สะพานฟ้า
ปะปี1 2 3
คอนเสิร์ต Fantastic Baby
Fantastic Baby
Fantastic Baby ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะครับ
สวัสดี
อ่ะต่อไปแม่1 2 3
ไออารักหลับออฟกัน EP สุดท้ายเลยตอนนั้น
ไปดูด้วยอะไปอยู่ด้วย
ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้
มนุษย์ป้าล่าเด็ก
ไป
ถูกต้องครับต่อไปภาพสุดท้ายของพี่อาร์มนะครับ1 2 3
กินกันกับเตนิว
กินกัน
โดนหลอก
ไม่ในหัวมีเห็นหน้าเห็นหน้าแม่ชี้มาในหัวอะไรมาก่อนว่าเกษียณสำราญมาแล้วหนึ่ง
ผิดนะครับนี่ก็คือกินมา
แม่
แม่ชี้
รถมือแม่ครับรถมือแม่
รถมือแม่
สำหรับคะแนนนะครับเกม3วินะครับออฟจุมพล2คะแนน
เย้
นะครับแม่ก๊อต4คะแนนและก็พี่อาร์มนะครับ2คะแนนครับแต่ว่าเกมเรายังไม่หมดแค่นี้นะครับเรายังมีเกมต่อไปนะครับแต่ว่ารอบหน้าเนี่ยปะปีทำให้ผิดหวังนะ
มั่นใจ
ปะปีเนี่ยได้แค่2เรามาดูกันว่าเกมต่อไปใครจะได้กี่คะแนน
กูแข่งแน่แต่รอกูก่อน
ไม่ต้องลดไม่ต้องลดมึงรอกู
กูทำ
กูจะทำตามที่มึงบอกนะ50แต่มึงรอกูหน่อยแต่มึงรอกูนะกูจะหมุนไปจนถึง50ตอนไหนไม่รู้มึงรอกูก่อน เกมต่อไปนะครับคือเกมคุณสมบัตินะครับหลังแผ่นป้ายทั้ง5ป้ายนี้นะครับจะมีคุณสมบัติคนที่เป็นเพื่อนกับกันพี่ของกันที่สนิทกับกันคนที่ได้คะแนนเยอะจากเกมที่แล้วจะได้เลือกแผ่นป้ายว่าจะเอา1 2 3 4 5ต่อก่อนพร้อมไหมครับ
เลือกหมายเลข6ค่ะ
ว่าแล้ว
ไม่มี
6เฉลยหมายเลข4ค่ะ
อ่านตามเลย
เคย
เปิดศึก
กับกันกลางรายการ
โอ้โห
ม่อนไง
มันมีหลายคน
ไอ้นิว
มันมีหลายคนเพราะว่าทำหลายรายการ รถโรงเรียนเปิดทุกคน ตรวจทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้ตอบจริงๆล่าสุดอะเปิดมาแต่อีกคนนึงที่จริงอยากตอบคนนั้นแต่ว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่า
เผื่อยังไม่ใช่
เผื่อโดนหลอกใช่เอาคนนี้ดีกว่าคนนี้ก็เปิดศึกกับเขาบ่อย เตตะวัน
มีสิทธิ์
แม่ตั้งใจตอบผิดปะเนี่ย
เตตะวัน
เป็นคำตอบที่
ที่
ผิด
ครับ
เย้
ตอบถูกเร็วมันก็ไม่สนุกไง
ก่อนเลย
มาได้เบอร์5มีเพลงเป็นของตัวเอง
มอน
ไอเฟียส
เฟียสมีเพลงเป็นของตัวเองณนนท์มีเพลงเป็นของตัวเองม่อนมีเพลง
ณนนท์
ใคร
ณนนท์ชอบตีกัน
เออว่ะ
ตอนเล่นโรงเรียน
นี่เป็นโปรดิวเซอร์นะรู้หมดมาก
เป็นลูกก็ต้องเชื่อแม่ ผมตอบณนนท์
ณนนท์เป็นคำตอบที่ ผิดครับ
บ้า
ปี
เบอร์3
ครอบครัวคนดัง
มอน
ชัวร์มากชัวร์มาก
เพราะพี่สาวเขาเป็นดารา
คนนี้แน่ๆแก๊งกทมของเขากวรณิตครับ
มุ
มุกวอ
ชัวร์
มุก เป็นคำตอบที่ ผิดครับ
ชัวร์มากชัวร์มาก
แม่เลือก
หมายเลข1
ผู้ชายหุ่นดี
มุกวรณิตแหละ ว่าคนนี้แหละน่าจะใช่ตอนแรกจะตอบสองคนนี้แหละสลับกัน
อีม่อง
ม่อนนะครับม่อนเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
จริงๆคำใบ้แรกก็น่าจะรู้แล้วแหละแต่ว่าเขาก็อยากให้เล่นให้สนุกนะ
บ้าพลัง ม่อนธนชัย
ผู้ชายหุ่นดีมึงตอบgodji
ผู้ชายหุ่นดี
ข้อต่อไปนะครับ แม่ godji เนี่ยคะแนนเยอะอยู่เมื่อกี้เยอะแม่ godji ได้เปิดก่อนเหมือนกัน
เมื่อกี้เปิดเบอร์4คราวนี้ก็เปิดเบอร์3แล้วกันใกล้
กันไปกินข้าวที่บ้าน
โอ้โหเยอะเลย
ถ้ารถมือแม่ก็ไปเยอะเลยนะ
ๆก็รวมๆแล้วอ่ะเนาะมันเยอะอ่ะเนาะ
ตอบไหมครับ จะตอบไม่ตอบ
ผมว่าเตะ
นี่ว่าเตมันง่ายไป ตอบไว้นวัดค่ะ
และไว้นวัด เป็นคำตอบที่
อย่าบอกว่าถูกนะ
ถูกต้อง
ยังไงก็ว่าตอนแรกก็คิดว่าเตแต่ว่าก็มีพูดขึ้นมาเองว่ามีรถมือแม่เฮ้ยมีหลายคนว่ะอีกคนหนึ่งที่น่าจะสนิทกับกันก็น่าจะเป็นไว้ตอบไว้นวัดแล้วกัน
สรุปคะแนนนะครับรอบนี้นะครับปรับปีไม่ได้คะแนนเลยนะครับ
กูยังไม่ได้เล่นเลยดีกว่ากูยังไม่ได้เล่นเลยดีกว่า
แม่ทำไมอ่ะไม่ชอบเป็นโปรดิวเซอร์เหรออยากเป็น ranger หรืออยากเป็นอะไรชอบเกมเหลือเกิน
รู้ความรู้สึกแล้วยังไงที่พวกมึงตอบถูกข้อแรกแล้วกูไม่มีอะไรทำ
ปรับปีนะครับมี2คะแนนนะครับ แม่ godji เนี่ยรวมแล้วนะครับมีทั้งหมด11คะแนน ส่วนพี่อาร์มเนี่ยก็ยังมี2คะแนนเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปรู้กันเลยว่าใครจะชนะครับในรอบที่3ครับ
ก็น่าจะรู้แล้วไหม
คะแนนโดดขนาดนี้
มันต้องมีข้อปล่อยคะแนนวะเนี่ย
ในฐานะพิธีกรเนี่ยกันจะให้ปะปีเป็นคนเริ่มเปิดก่อนแล้วกันนะเริ่มเปิดก่อนแล้วกันนะ
ให้เกียรติแบบ พิธีกรให้แบบเปิดก่อน
พิธีกรแล้ว
แม่เปิดแล้วแม่รู้ถูกไปหมดไงเดี๋ยวให้เราปะปีลองเล่นดูก่อนบ้าง
แม่รู้แม่เปิดแม่รู้
ในฐานะคนสองแม่คนสาม
ได้
แล้วก็เป็นคนรอ
โกงนี่วะ
จริงๆเปิดคนแรกอะถ้าเป็นจุดที่มันแบบบอกไม่ได้ก็ยากนะ
เอาเบอร์ที่หาแน่นอนเอาเบอร์21ครับ
ถ้าอย่างเงี้ยมันนับคะแนนจากภาคที่มันหายไปแต่ว่ามันต้องได้20คะแนน
หาด้วยนะ
เอาเบอร์7เบอร์7
เบอร์7
โอ้โห
รู้เลย อีเนี่ย lip sync
ก่อนกูก็ตอบถูก
อ่ะ
งับปากกันเพลินเลย
มาจาก รายการ
เป็นรายการ
มีเป็นซีซั่น พิธีกรซีซั่นที่2
เพราะฉากมันขึ้นมาอย่างเงี้ยขึ้นว่ากันเลย
อันนี้คือใคร
BNK48 Lip Sync Battle
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ เกมนี้เนี่ยมี 20 คะแนนนะครับปรับนี้เนี่ยเขาเปิดได้ตั้งแต่ภาพแรกปรับ
แล้วชนะไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
20 คะแนน2คะแนนที่เหลือเป็น 22 คะแนน
เดี๋ยวลำบากตากตามเล่นมา3-4 เกมนี่เปิด1ป้ายได้ไปเลย
20 คะแนน สงสัยอีนี่
เรามีบทลงโทษนะครับใครมาเล่นเกมแม่ไม่กลัวเลยบทลงโทษ
โอ้โหตัวสั่นอยู่นี่
ไม่ต้องมีใครกลัวแล้วกูคะแนนน้อยสุดกูโดนอยู่แล้ว
โอเคบทลงโทษเป็นอะไรไปดูกันเลยครับ บทลงโทษนะครับพี่อาร์มเนี่ยต้องเอาหน้าของพี่อาร์มไปจุ่มกับวิปครีม
แต่ไม่เป็นไรผมยอมโดนทำโทษได้นะเพราะว่าตำแหน่งแฟนกันพันธุ์แท้ยังไงผมก็ไม่อยากได้ตำแหน่งนั้นอยู่แล้ว
ใช่
โอ้ my god
เพื่อนเล่นไปข้อเดียวได้20 เดี๋ยวเราช่วยกันนับแล้วกันนะน้องจะได้มีเวลาเตรียมตัวเนาะโอเค
100
โอ้โห
เตรียมตัวนาน
1 2แต่น้องมั่นใจเหรอที่จะเอาหน้าความลงไปเลยนะ โอเคอ่ะพร้อมนะ
1 2 3 ไป
อุ้ย มันมีความแบบลงไปอ่ะ
พูดอีกแล้ว
นึกว่าวิปครีมมันเยอะกว่านี้แล้วบั้มหน้าไปเต็มแรงจมูกชนจานเลย
แต่ยังไม่หมดนะครับเรายังมีโล่รางวัลนะครับมามอบให้BABII ด้วย
โอ้โห
ครีมหกอ่ะไหลลง
มันจะรักกันเกินไปเปล่า แทนที่จะว่าช่วยเช็ดหน้าเช็ดตาให้เพื่อนเขาอย่างนี้เนาะแจกรางวัลต่อหน้าเขาที่เลอะเลอะแบบนี้เลย
ได้
อ๋อปอปียังไม่หมดปอปีเนี่ยเขาจะได้ KFC ไปทานด้วย
ได้ทุกอย่างวันนี้ได้ทุกอย่าง
ขอบคุณ KFC ชีซ่านะครับสั่งได้นะครับที่ KFC ส่งทุกที่ปลอดภัยชัวร์ครับ
คนหนึ่งเล่นเกมให้ตายไม่ได้เลยเลยคนหนึ่งไม่ได้เล่นอะไรเลยถูกลงโทษคนหนึ่งเล่นนิดหน่อยได้ไปทุกอย่าง
แต่ว่าเรายังมี KFC ชีซ่ามีอีกเยอะ
เขาเรียกว่าความยุติธรรมไม่มีในโลก
ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่ด้วยนะครับขอบคุณพี่อาร์มและขอบคุณBABIIด้วยนะครับที่วันนี้นะครับมาเล่นGUNเถอะนะครับ special ว่าเราก็มาเล่นเกมสนุกสนานพร้อมกับวิปครีมอร่อยๆให้พี่อาร์มกลับไปกินนะครับก็ขอบคุณมากไว้สำหรับ EP หน้านะครับถ้าสมมติว่ามีอะไร special อีกนะครับก็จะกลับมานะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เหมือนน้องเหงาชวนเพื่อนมันเล่น
เหมือนน้องเหงาชวนเพื่อนมาเล่น
มาเล่นGUNเถอะ
KFC ชิซ่า
เหมือนน้องเหงาชวนเพื่อนมาเล่น
คนที่มันตลกมันตลกธรรมชาติเนาะ
ความจริงคือตลก ตลก เหมือนน้องเหงาชวนเพื่อนมาเล่น
จริงๆไม่ได้มีอะไรแค่เหงา
แค่เหงา ตลกอ่ะจริงๆอ่ะแฟนพันธุ์แท้ตัวจริงคือแบบก็คือมาแม่ไม่กอด
มามี
มามี
แต่ไปเจอแบบกติกาไงข้อสุดท้ายเปิดมารูปแรกได้ไปเลย20คะแนนแล้วที่แข่งมาตั้งนานเพื่ออะไร แล้วก็มีการบอกว่าด้วยความเป็นพิธีกรขอให้สิทธิ์การตอบคำถามคนแรกคือให้ป่าปีตอบก่อนคืออะไร
แต่ว่าแน่นอนผมอาจจะตอบไม่ถูกนะแต่ว่าแต่จริงๆอ่ะพอมันเป็นเวทีลิปซิงค์เปิดตรงไหนก็ตอบถูก
เพราะมันจะเห็นไง ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นฉากเข้าฉากแบบการแสดงเนาะมันอาจจะไปเปิดเจอกำแพงเจออะไรที่มันแบบบอกไม่ได้ก็ได้คืออะไรใช่ป่ะแต่อันนี้พอมันเป็นเวทีไงเวทีรายการอะไรก็ต้องดูออกแหละ
อ่ะใครจะไปรู้ดีเท่าแม่แม่รู้ดีสุดแต่แม่ก็ยอมให้ลูกเขย
ใช่ เรารู้สึกว่าอ่ะชนะจะได้อะไรก็ไม่ได้อะไรอยู่ดี
ส่วนคนนึงมาเหมือนถูกเชิญมาโดนลงโทษ ไม่มีโอกาสได้ตอบคำถาม
เสียดายหน้าสวยๆของพี่อาร์มต้องลงเป็นวิปครีม
ชอบตอนจบที่บอกว่าเหมือนน้องเหงาแล้วน้องชวนคนมาเล่นด้วย
จริงๆไม่ได้มีอะไรนะแค่เหงา
โอเคครับก็มีอีตอนที่ไม่ต้องพูดเลยตอนจบเลยรู้สึกว่าขำมากคนล้อ
จริงแต่เอาจริงนะพอตอนที่แบบ3 วีเอาจริงหลายเรื่องพี่ก็ไม่เคยได้รู้นะว่าน้องกันเขามีผลงานเยอะขนาดเนี้ย
เยอะ
ถ้าลองจริงๆอ่ะเมื่อกี้5 คน3 คนคนละ5รูปจริงๆก็15เรื่อง15งานนะอาจจะมีทั้งรายการด้วยการแสดงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็จำได้เกือบหมดนะแต่บางทีจำชื่อเรื่องมันเรื่องไม่ได้
มีทั้งหนังมีทั้งซีรีส์มีทั้งละครจากวงอีกอ่ะ
คนที่ชอบดูน้องกันเล่นหนังดูทุกเรื่องเลยดูหมดเลย แต่ตอนจากวงรู้สึกว่าดูแค่โกมินมั้งไม่เคยดูเกาะเพชรไม่เคยดูเกาะกายสิทธิ์
ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมแบบฝีมือน้องถึงสุดยอดจริงๆแล้วเขาก็อยู่ในวงการมานานมากเนาะ
เห็นฝีมือน้องเด็กๆตั้งแต่อันธการแล้วโอ้โหเด็กคนนี้เล่นแบบลึกมากอะไรเงี้ย โอเคครับก็ไม่ต้องพูดตอนท้ายแล้วคลิปนี้เพราะว่าหมดร้อยหมดแล้วหมดแรง โอเคเดี๋ยวไปขำกันอีกคลิปนึงก็คือ รถมือแม่
ตอนไปบ้านพี่
บ้านปะปี โอเคครับก็วันนี้ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่อง ATHCHANNEL แล้วก็ฝากติดตามสามช่องทาง YouTube Instagram Twitter นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในรถมือแม่เทปปะปีวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย